สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาเฉลยข้อที่ 8 นะคะ ในแบบฝึกหัด 2.3 นะคะ ข้อนี้นะก็อ่านโจทย์เลยนะคะ จากรูปคือรูปนี้เลยกำหนดให้จุด A นะคะ คือจุดนี้เนาะเป็นจุดนะคะกึ่งกลางของ DC นี่ ถ้ามันเป็นจุดกึ่งกลางแปลว่าด้านนี้นะคะ กับด้านนี้มันจะยาวเท่ากัน นี่ ด้านนี้นะคะ ด้าน AC กับด้าน DA นะคะ จะยาวเท่ากันแบบนี้เลย ทีนี้นะคะ และเขาบอกว่าและจุด B นะคะ เป็นจุดกึ่งกลางของ AE นี่คือ A นี่คือ B ค่ะ ซึ่งเป็นจุดกึ่งกลางของ AD ดังนั้นด้านนี้ค่ะทุกคนกับด้านนี้จะยาวเท่ากัน ดังรูปเลยนะคะ เขาก็กำหนดรูปมาให้แล้ว โอเคนะคะ แล้วเขาบอกว่าเนี่ย และจุด B นะคะ เป็นจุดกึ่งกลางของ AD นี่ตามนี้เลยนะคะ แบ่งไว้ให้แล้ว แปลว่า AB นะคะ มันจะเท่ากับ BE ตามรูปเลยนะคะ ก็บอกไปต่ออีกนะคะว่า นี่ มุมทั้งสองมุมนี้นะคะ เท่ากันเท่ากับ 40 องศา นั่นก็คือมุม CAB นี่ใส่สัญลักษณ์ไว้เรียบร้อยอีกด้วย นี่มุมนี้เท่ากัน และก็ CBA ค่ะ เท่ากัน ซึ่งมีขนาดเท่ากับ 40 องศา อ่ะครูขอเขียนไว้ 40 องศาไว้แบบนี้เลยแล้วกัน อันนี้ก็ 40 องศาแบบนี้เลย ทีนี้ ถ้าสมมุติว่ามุมนี้ 40 องศา มุมนี้ 40 องศาทุกคน แปลว่าด้านนี้กับด้านนี้มันจะยาวเท่ากัน เพราะว่ามันจะเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วเนาะ นี่ก็ตามที่เขาบอกเลยก็คือ AC นะคะ จะเท่ากับ BC นี่ก็คือบอกหมดทุกอย่างแล้วทุกคนนะ ทีนี้ดังรูปเลยตามรูปจริงๆด้วยนะคะ ก็คือให้มาหมดละ นี่ประโยค2ประโยคนี้คือวาดรูปแทนหมดแล้วนะคะ ทีนี้เขาบอกว่าถ้า AC เนี่ยยาว 36 นะ นี่ AC ตรงนี้ยาว 36 นี่นะคะ ยาว 36 หน่วย และก็ CE นะคะ CE ก็คือตรงนี้ยาว 86 หน่วย นี่ 86 หน่วย CE ตรงนี้ 86 หน่วย จงหา DB ค่ะทุกคน นี่คือ DB หาตรงนี้ ว่าสิ่งที่เราต้องทำนั่นก็คือเราดูรูปก่อน จะเห็นว่ารูปไหนที่มันมีลักษณะที่เหมือนคล้ายๆกัน เราก็เอามาลองพิจารณาก่อน ก็คือสามเหลี่ยมนี้ สามเหลี่ยมที่1ตรงนี้ กับสามเหลี่ยมที่2ตรงนี้ ลองพิจารณาเลย ถ้าสมมุติเราพิจารณาแล้วว่าสามเหลี่ยมทั้งสองรูปนี้มันเป็นสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการ ก็แปลว่ามุมคู่ที่สมในกันนะคะ มันจะมีขนาดเท่ากัน โอเคเนาะ อ่ะ เราก็เขียนเลยอันดับแรกก็พิจารณาสามเหลี่ยมที่1ครูให้เป็นสามเหลี่ยม ABD เนาะ และสามเหลี่ยมที่2ก็คือสามเหลี่ยม BCE ไปดูก่อนนะคะว่ามีด้านไหนบ้างมีมุมไหนบ้างที่มันเท่ากันทุกคน อันแรกนะคะก็คือด้านนี้ขีดหนึ่งตรงนี้เนาะก็เท่ากับด้านนี้ขีดหนึ่งเหมือนกันก็คือด้าน AD ค่ะทุกคนจะเท่ากับด้าน BC นี่ก็คือกำหนดให้เลย ต่อไปนะคะจะเห็นว่า นี่ด้านไหนอีกที่มันเท่ากันมันมีด้านนี้ที่มันเท่ากันและก็ด้านนี้ที่มันเท่ากันกำหนดให้เลยก็คือ AB นะคะจะเท่ากับ BE จากโจทย์เลยค่ะกำหนดให้เห็นไหม มีด้าน2ด้านที่มันเท่ากันและสิ่งที่พวกเราจะเห็นนะคะอีกอันนึงก็คือมีมุมนี้ทุกคนนี่มุมดอกจันครูจะดอกจันไว้ กับมุมเนี้ยมันจะมีขนาดเท่ากันเพราะว่าอันเนี้ยมันคือ40องศามุมตรงตรงเนี้ยมันคือ180ถูกไหมคะ ถ้าสมมุติอันเนี้ยเป็น40องศามุมนี้ก็ต้องเป็น140องศาอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็เป็นมุมตรงอันนี้คือ40องศาแปลว่าตรงนี้ก็คือ140องศานะคะเราก็สามารถเขียนได้เลยว่ามุมเนี่ยมุม DAB นะคะ DAB เนี่ย จะเท่ากับมุม CBE นะคะนี่ ก็คือเท่ากับ140องศาเหมือนกันก็เราก็บอกว่า มุมตรงนะคะมุมตรงก็ใช้คุณสมบัติของมุมตรงเนาะ มุมตรงมีขนาด180องศาแล้วกันจริงๆเหตุผลเราสามารถอธิบายได้หลายแบบนะคะอาจจะว่าจับมันมาเท่ากันแล้วใช้สมบัติของการเท่ากันก็ได้ครูขอเขียนย่อๆแบบนี้เนาะจะได้เข้าใจง่ายๆเลยเราก็สามารถสรุปได้เลยค่ะว่าดังนั้น สามเหลี่ยมเนี่ยที่เราพิจารณาก็คือ ABD นะคะ เท่า กันทุกประการกับสามเหลี่ยม BCE แบบนี่ก็คือมี มุมที่อยู่ระหว่างด้านที่เท่ากันแบบนี้มันก็คือมีความสัมพันธ์กันแบบด้านมุมด้านนี่ด้านมุมด้านแบบนี้ ดังนั้นก็จะได้ว่านะคะจะได้ เขาต้องการหา DB เนาะก็แปลว่า DB เนี่ย ตรงเนี้ยมันจะเท่ากับ DB นะคะตรงนี้มันจะเท่ากับ CE ซึ่งมีความยาวเท่ากับ86ที่เขากำหนดนะคะนี่ CE เท่ากับ86นะคะเพราะอะไร86หน่วยนะคะเพราะว่าด้านนะคะด้านคู่ที่สมในกันนะคะของรูปสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการจะยาวเท่ากันแล้วก็เขียนลงไปเลยนะคะก็ ให้เหตุผลเนาะคุณครูไม่มีพื้นที่เขียนละก็ตอบเลย แบบนี้ นี่เขียนเพิ่มไปนะคะเพราะด้านคู่ที่สมในกันของรูปสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการจะยาวเท่ากันโอเค เนาะดังนั้นข้อนี้ข้อ8ก็มีเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีทุกคนค่ะ